ทำไมต้องไทยประกันชีวิต สวัสดีค่ะ ดิฉันกัญญณัฐจอมคำผู้จัดการภาค บมจ.ไทยประกันชีวิต ไทยประกันชีวิตของเรานะคะ มีความโดดเด่นในด้านต่างๆ ประการแรกเราเป็นบริษัทของคนไทยแห่งแรก ซึ่งมีอายุมากกว่า เจ็ดสิบเก้า ปี ย้ำนะคะ เจ็ดสิบเก้า ปี ประการที่สอง บริษัทของเรามีหลักทรัพย์ค้ำประกันจำนวนมาก มากพอที่จะสร้างความอุ่นใจให้กับคุณลูกค้าได้อย่างดี และประการที่สามมีความโดดเด่นในเรื่องของการให้บริการ ไทยประกันชีวิตมีสาขาไว้สำหรับให้บริการครอบคลุมทุกพื้นที่มากกว่า สามร้อย สาขา เพราะฉะนั้นจึงทำให้คุณลูกค้าสามารถติดต่อและทำธุรกรรมได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเคลมสินไหมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเคลมสินไหมทดแทน การเคลมสินไหมมรณกรรม และท้ายที่สุดไทยประกันชีวิตยังมีบริการฮอตไลน์สายด่วน เป็นบริการที่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเพื่อที่จะช่วยชีวิตของคุณลูกค้าได้อย่างรวดเร็วสำหรับลูกค้าที่อยู่ในจุดวิกฤตที่แพทย์ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตได้ฮอตไลน์สายด่วนจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลที่สามารถช่วยชีวิตได้อย่างทันท่วงทีค่ะ เห็นไหมคะ ความโดดเด่นของไทยประกันชีวิตของเราสุดยอดไหมคะ สวัสดีค่ะ